ดีนะคะ สวัสดีทุกคน ทักทาย เซฮาย อุ้ย กางฮ่มก่อน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดีไหมคะ คิดถึงทุกคนเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ ตอนนี้อยู่หนองคายนะคะ มาไหว้หลวงพ่อพระใส ก็เลยเดินเลียบริมโขงนะคะ ไลฟ์สดนิดนึง เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาหนองคายหรือว่าไม่ได้มีโอกาสมานานแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กางฮ่มก่อนพี่น้อง แดดก็แรงอยู่เหมือนกัน มาค่ะ สวัสดีนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเฮาเด้อพี่น้องนะคะ ก็คือประเทศลาว เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้มาแบบว่าไลฟ์สดนานแล้ว โอ้ ไปเบิ่งพญานาคพ่นน้ำนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็ไปนั่งพักแวะดื่มกาแฟ ทีนี้ก็จะไปนี่ ตลาดท่าเสด็จนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ ไลฟ์สดนิดๆ หน่อยๆ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูพญานาคพ่นน้ำ อากาศร้อนพี่น้อง สวัสดีนะคะ หนองคายเนาะ แม่โขงน้ำก็ขึ้นสูงอยู่นะ นะคะ น้ำขึ้นสูงอยู่ น้ำขึ้นสูงอยู่เหมือนกันนะคะ Say hi to people หน่อยแล้ว เอา โอ้ย แต่มันเฉิดคักเนาะ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีสามคนนะคะ ปกติเขาไม่ได้ พญานาคไม่ได้พ่นน้ำเด้ มื้อนี้เขาเจ้าคือพ่นน้ำบุ สวัสดีแปดคนจ้า ทักทาย เซฮาย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ อยู่ตลาดท่าเสด็จนะคะ ยังไม่ถึงหรอก เพราะว่าเพิ่งเดินมาถึงเลียบโขง จะไปหาซื้อของซื้อของนะคะ กลับไปไว้กินบ้าน มารถไฟเด้ทุกคน จากกุมภวามาหนองคายก็คนละ 19 บาทนะคะ มากับคุณสามี สองคนก็ 38 บาท วันนี้เขาเปิดพญานาคพ่นน้ำ สบายดีค่ะ สวัสดีคุณหญิงนะคะ สบายดีค่ะ ช่วงนี้แอนกำลังจะกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมค่ะนะคะ นี่เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเห็นบ่พี่น้อง ใครมาดูไลฟ์สดหรือว่าดูย้อนหลังก็ให้โชคโชคหมานๆนะคะ ขอให้ได้รับพรนะคะ นู่นพญานาคพ้นน้ำ นี่นะคะ ด้านหน้าโน้นทุกคนที่มีเต็นท์เยอะๆนะคะ ก็จะเป็นตลาดท่าเสด็จ เป็นตลาดท่าเสด็จนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยเด้อทุกคนนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อย เดี๋ยวว่าพาดูมุมนี้ ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นพระธาตุ จำชื่อไม่ได้ เคยไปนานแล้ว ตั้งแต่สมัยแบบว่าทำ YouTube ตอนที่ปี 2019 2020 อะเนาะ โอ้ 10 คนค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่ชาติ Can you record vertical video for me? Vertical to snake for me. Vertical video to snake from beginning to the end. Vertical นะ เออ มาเดินต่อค่ะทุกคนค่ะ ภาพมันก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ อุ้ยสวัสดี 54 คน มาแต่ไสเนาะ ปกติไลฟ์สดใน YouTube ปกติเนี่ยไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูนะคะ น่าจะเป็น FC ใหม่ที่เพิ่งติดตามมาจากคลิปนั้น แอนก็เอาคลิปสั้นนะคะ มาลงเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้แบบว่าทำคลิปยาว เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ก็จะมีโปรแกรมกลับไปพัทยาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์สารพัดนึกนะคะ น่าจะประมาณว่าเราก็มายืนนะคะ ขอพรนะคะ อันนี้วัดลำดวนทุกคนค่ะ วัดลำดวน เลียบโขงนะคะ ก็จะมีหลายวัด จะมีหลายวัด วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ มันอบอ้าวมาหลายวันนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้แอนย้ายมาอยู่บ้านที่อุดรได้ 2 เดือนแล้วค่ะนะคะ ย้ายกลับมาอยู่ที่อุดรได้ 2 เดือนแล้วนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพที่พัทยามันก็แพงนะคะ พอย้ายมาอยู่บ้านตัวเองนะคะ ที่อุดรมันก็เซฟได้เยอะขึ้นนะคะ น่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ที่เป็นตลาดท่าเสด็จ แอนก็ไม่ได้มานานแล้วนะ ว่าจะมาตั้งแต่โน้นรอบโน้นแล้วก็มาไม่ถึงนะคะ มาไม่ถึง อย่าลืมเด้อทุกคนฝากกดไลค์นะคะ ให้แอนหน่อย ขอโทษนะคะ ในแบบว่าภาพที่มันสั่นๆเด้ ถือไปเว้าไปพี่น้องนะคะ อยากจะเอาบรรยากาศมาแบ่งปันทุกคน อีกอย่างก็อยากจะพูดคุย FC ทักทายนะคะ ไม่ได้แบบว่าไลฟ์สดนานมาก ตั้งแต่แบบว่าหันหน้าแบบว่าไปตั้งใจทำ Facebook เนาะ ตอนนี้ Facebook ก็นะคะ โดนแบบ โดนเตือน โดนปิดกั้นนะคะ เออ ก็เลยจะกลับมาทำ YouTube ก็เสียดายอยู่นะคะ Facebook ช่วงนั้นแบบว่าตั้งใจทำมากนะคะ มีผู้ติดตามเป็นแสนนะทุกคน มีผู้ติดตามเป็นแสนพุ้นเด้ แต่ว่าก็โดนติดเหลืองติดอะไรนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยประทับจิตประทับใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเดินห่างๆจากเพลงก่อน อีพี่ชานะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นตรงนี้ อุ้ย ทำไมเงียบจังเลยนะคะ เงียบมากทุกคน ไม่ค่อยมีคนเลยเด้ เออ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ ติดตามตลอด ชอบดูภาคอีสาน ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอนด้วย สวัสดี 60 คนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดท่าเสด็จนะคะ ตลาดท่าเสด็จ มันก็จะเงียบๆเนาะ คือปกติมันจะคึกคักนะคะ จะคึกคักกว่านี้ อันนี้จะไม่ค่อยเงียบขนาดนี้ แต่นี่ก็ถือว่าคือเงียบมากนะคะ เออ อันนี้ก็เป็นร้านนะ No photo พี่ชา Смотри, да.
สวัสดีนะคะ เงียบมากทุกคนเงียบไหม ถ้าเกิดใครแบบว่าเคยมาก็จะรู้นะว่ามันเงียบ เออ น่าจะเป็นเพราะฤดูฝนหรือว่าฝนตกมั้งคนก็ไม่ค่อยมาเที่ยว เดี๋ยวเดินดูของเสร็จนะคะ ก็ว่าจะไปแดงแหนมเนืองนะคะ ไปซื้อข้าวไปกินข้าว นี่นะคะ ร้านรวงปิดเยอะมากทุกคนมา เรามาดูกัน
Салфетки купи, мне очень жарко, весь вспотел.
นี่นะคะ เป็นเงียบๆเออ อันนี้4:30แล้วเด้เออบางร้านก็เพิ่งมาเปิด ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยทุกคน เออ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยหลาย นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ อาจจะเป็นเพราะเรามาเร็วหรือเปล่า 4:30ก็ไม่น่าจะเร็วนะ หรือยังไง อืม เออ อาจจะมาเร็วมั้ง You have your salfetti.
Они там дома. Мне нужно сейчас.
Why you not take with you? Нет, это зачем? ร้านก็ปิดเยอะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ